สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทำ Tacos Fish ไอปลาทาโก้นะคะ ปลาทาโก้เรา สำคัญคือเราจะมี Totilla แผ่น Totilla ถ้าใครอยู่เมืองนอกจะมีขายหาซื้อง่ายนะคะ ตามซูเปอร์มาร์เก็ต ก่อนอื่นเราจะทำซอสทาโก้ก่อนนะคะ เราจะใช้โยเกิร์ตนะทั่วโยเกิร์ต โยเกิร์ตธรรมชาติ แล้วก็ มายองเนส อย่างละครึ่งนะคะ อย่างละเท่ากัน ประมาณ3ช้อนโต๊ะ อันนี้ก็ต้อง3ช้อนโต๊ะด้วยนะคะ อันนี้มายองเนส แบบใดก็ได้นะคะ3ช้อนโต๊ะเท่ากัน half half ทีนี้เราก็จะใส่เกลือ เกลือนี่ เราไม่ตวงนะคะ เรากะเอา กะแค่พอเค็ม เกลือพริกไทย ไฟฟ้า แล้วก็ดีนแห้งนะคะ ใครมี ดีน ผักชีนะคะ ของไทยนี่คือผักชี ใครมีสดก็ใส่นะคะ แต่ถ้ามีแห้งก็ใส่แห้งก็สะดวกดีนะคะ คือมัน ยี่หร่า นี่คือยี่หร่าป่นนะคะ แล้วก็มะนาว1ซีก ไม่ต้องใส่เยอะ อย่าบีบหมดนะคะ1ซีกนี่ แล้วก็คนเข้ากัน อันนี้เราเอาไว้โรยหน้าปลาทาโก้ fish โรยข้างบนนะคะ มันจะเข้ากันกับปลามาก เสร็จแล้วนะคะ นี่คือเนื้อปลาที่เราจะใช้นะคะสำหรับทาโก้ เราจะใช้ลักกับปลาฟิเล ก่อนอื่นที่เราจะเอาไปทอดเราจะโรยเกลือ บีบมะนาวลงนิดหน่อย โรยเกลือกับพริกไทยแล้วก็มะนาวนะคะ โรยให้ทั่วเลย เกลือพริกไทยมะนาว3อย่าง ก็มะนาวนิดหน่อยค่ะแค่พอทา ให้มีรสเปรี้ยวนิดนึง ไม่ต้องเยอะ ทีนี้เราก็จะเอาไป ทอดในกระทะนะคะ ตอนนี้กระทะเราก็ร้อนแล้วนะคะ เราจะเอาน้ำมันเทลง ไม่เยอะนะคะนิดหน่อยพอแค่พอไม่ให้ติดกระทะนะคะ แล้วเราก็จะเอาเนื้อปลาลง เราจะทอดไปจนมันสุกนะคะ ตอนนี้ปลาก็สุกแล้วนะคะเราทอดให้เกรียมทั้งสองด้าน แล้วก็ เอาไปใส่จานเตรียมประกอบ ใส่ทาโก้นะคะ ทีนี้เราก็จะมาประกอบร่างทาโก้กันนะคะ เราจะใช้ สลัด Krautsalat ใครมี ผัก สลัดแก้วก็ใช้สลัดแก้วอย่างเดียวนะคะ โคสลองไม่รู้เขาเรียกยังไงภาษาอังกฤษ วันนี้จะใช้โคสลองกับ Krautsalat สองอย่าง คือจะใช้สลัดอย่างเดียวก็ได้สลัดแก้ว ก่อนอื่นเรามีแผ่น Totilla แผ่น Totilla อุ่นแล้วนะคะ ทำให้อุ่นก่อน แล้วก็จะเอาผักลงแล้วก็ เอาเนื้อปลาวาง เอาซอสโรย ซอสที่ทำไว้นะคะเนี่ย อันนี้จะใช้โคสลอง โคสลองก็เรียกอะไรโคสลอง ซอสนี่จะออกเปรี้ยวนะคะ มันจะตัดกันกับความมัน ตัวนี้มันค่อนข้างปลาจะเยอะ นี่ก็เสร็จแล้ว สูตรง่ายๆนะคะ ง่ายๆแต่อร่อย ทำไม่ยาก ค่ะอย่าลืมไปทำกินนะคะ ใครนึกเมนูไม่ออกอยากกินเมนูแปลกๆนะคะทำง่ายขอให้มีแผ่นอันนี้แผ่นตอติยะ แล้วก็ อันนี้สามารถซื้อตามซุปเปอร์มาร์เก็ต เอามารวมกันง่ายๆ เพียงแต่ต้องอันนี้ซอสต้องทำเองนะคะ อันนี้ก็ไม่ยากหรอกค่ะ ค่ะก็ฝากกดติดตามคลิปอื่นๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ